บริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและสุขอนามัย เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทย มาเป็นเวลากว่า 24 ปี ปัจจุบันธุรกิจของบริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน ประกอบด้วย 6 กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักได้แก่ กลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดงานซักรีด กลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องครัว กลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นผิว กลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดโรงงานอุตสาหกรรม กลุ่มผลิตภัณฑ์สระว่ายน้ำ กลุ่มผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน
แม้ว่าบริษัทจะประสบความสำเร็จในด้านลูกค้าและยอดขาย แต่เราก็ยังทำการขยายตลาด เดินหน้าเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ในต่างประเทศ โดยมีโครงการสร้างคลังสินค้าขนาดใหญ่ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี คิดค้น วิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยมุ่งไปที่สินค้าฉลากเขียว ซึ่งมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันเราสามารถผลิตผงซักฟอกฉลากเขียวในแบรนด์ Green Wax
อีกทั้งกลุ่มบริษัทพีรพัฒน์ได้รับการรับรองสัญลักษณ์ Q-Mark ซึ่งแสดงถึงความมีจริยธรรมและความรับผิดชอบของผู้ผลิต ผู้ค้า และผู้บริการ ในความเอาใจใส่ต่อคุณภาพของสินค้าและบริการ ทำให้ยอดขายหลังจากได้รับการรับรองตราสัญลักษณ์ Q-Mark เพิ่มขึ้น 10-20% ในช่วงเริ่มต้น
พัฒนาการทางธุรกิจเหล่านี้ คือการสร้างความก้าวหน้าให้กับองค์กร ภายใต้วิสัยทัศน์ของทีมผู้บริหารคุณภาพ บุคลากรคุณภาพ เทคโนโลยีล้ำสมัย ผลิตภัณฑ์หลากหลาย การให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า